สวัสดีค่ะ เด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะ ในหมวดชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้อาจารย์สุภาจะนำเสนอกิจกรรมเกี่ยวกับการดูแล ตนเองนะคะ ในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ช่วงนี้เรามีโควิด สิบเก้า ตัวใหม่มาอีกแล้วโอไมครอน โอ้ยตัวมันทำไมคะ เขาบอกว่ามันรุนแรงนะคะ แต่ว่าอาการมันไม่รุนแรงเราจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นโควิดนะคะ เราติดโควิดมา เพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีดูแลรักษาตัวเองให้ห่างไกลนะคะ จากโรคโควิดกันค่ะ ค่ะเด็กๆอุปกรณ์ที่สำคัญของเราก็ยังไม่หนีไม่พ้นนะคะ หน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือนะคะ เจลล้างมือนี้ขวดใหญ่แต่ว่าเวลาเราทำไมคะเราไปข้างนอกเราก็ต้องมีเจลล้างมือขวดเล็กนะคะ ติดตัวไปด้วยเพื่อเราจะได้ลงจากรถแล้วหรือว่าขึ้นรถเราก็จะ ฉีดแอลกอฮอล์นี้ล้างมือของเราฆ่าเชื้อโรคนะคะ และตัวหน้ากากอนามัยเนี้ย ตอนนี้คุณหมอบอกว่าถ้าเราออกข้างนอกเราควรสวมหน้ากากอนามัยทำไมคะ สองชั้นค่ะ นะคะเราควรจะสวมหน้ากากอนามัยอันนี้ของคุณหมอเนี่ย ไว้ข้างในแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยอีกชั้นหนึ่งไว้ข้างนอกนะคะเด็กๆ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กทำไมคะ ได้รู้จักการดูแลป้องกันตนเองนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้โรคมันจะมีมากมายเลย วิธีการดูแลรักษาตัวของเรานะคะมีหลายวิธีเลยค่ะ นะคะซึ่งเด็กๆก็เคยรู้มาแล้วแต่ เราอาจจะต้องเพิ่มบ้างนิดหน่อยนะคะ ค่ะเด็กๆลองทำกันดูนะคะเด็กๆก็จะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ค่ะโอไมครอนมันจะไม่มาหาเรานะคะ ขอให้เด็กทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ หาย แล้วก็ไม่ได้มาโรงเรียนกันทุกคนนะคะได้มาเรียนหนังสือกับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆและอาจารย์สุภาครูเก๋รออยู่นะคะเด็กๆ